Recording ครับ Recording ผมก็อาจจะสอนไปด้วยอ่ะนักเรียนห้าบวกห้าได้เท่าไหร่ อย่างนี้ก็สามารถสอนได้หมดครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับ ถ้าเกิดเราสอนสอนไปอ่ะนักเรียนหกบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ นักเรียนตอบว่าได้สิบอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่านักเรียนของท่านยังไม่พร้อมที่จะเรียนนะครับ ดังนั้นเราต้องสอนด้วยวิธีอื่นนะครับ หรือนักเรียนอาจจะบอกว่าผมโกหกครับ ผมแกล้งนะ ช่วงนี้เราก็สอนได้หมดเลยนะครับ อย่าลืมว่าปุ่มซูม zoom in zoom out อยู่ที่เพิ่มเสียงลดเสียงครับ ระหว่างนี้ก็เป็นการสอนไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็จะขึ้นไป แล้วทีนี้ช่วงที่สอนบอกไปแล้วครับว่าจอมันอาจจะดูเล็กครับ กด full screen นี่ครับ จอใหญ่สอนได้ปกติครับ นี่ครับ สมมุติว่าโรงเรียน สมมุติว่าโรงเรียนบ้านนนดูอยากสอนเรื่องต่างๆนะครับ เช่นเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็สามารถหาได้ สามารถพาทำได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนี่ครับ อันนี้เป็นเป็นชีตนะครับที่ผมสอนพิเศษอยู่นะครับ นี่ชีตติวต่างๆ ผมก็สอนในรูปแบบนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมก็สอนนะครับ นี่ครับผมสอนนักเรียนสอนติวนักเรียนเตรียมทหาร หรือว่าติวเข้าโรงเรียนนายร้อยพวกนี้ก็จะใช้พวกนี้หมดเลยครับ ประโยชน์ของ โอ บี เอส ช่วยในการสอน หรือเราจะสกรีนหน้าจอ iPad ไปหาก็ได้นะครับ ผ่าน A-Power พวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ สามารถพานักเรียนทำได้หมดเลยครับ ระหว่างนี้คือกำลังอัดวิดีโออยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรทุกอย่างมันก็จะเข้าไปในวิดีโอหมดครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ผมได้ฟัง ผมได้ฟังเสียงของคุณครูบางท่านนะครับ หลังจากอัดวิดีโอปรากฏว่าเสียงมันแปลกๆ เสียงมันสะท้อน เสียงมันย้อนกันนะครับ เหตุผลเกิดจากเมื่อคุณครูเชื่อมระหว่างโทรศัพท์มาหาโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะเพิ่ม Audio Mixer ครับ นี่ครับ มันจะเพิ่ม Audio Mixer ให้คุณครูนะครับ ไปปิดเหลือแค่ไมค์ตัวเดียวครับ ที่เสียงมันซ้อนกันเพราะว่าเราเปิดไมค์สองตัว คือไมค์คอมพิวเตอร์แล้วก็ไมค์โทรศัพท์ เลือกปิดตรงนี้เลยครับ ปิดไปสักตัวหนึ่งให้มันเหลือแค่ตัวเดียวพอนะครับ ดังนั้นเสียงมันจะเข้าแล้วมันจะเสมอ ไม่มีการสะท้อน ไม่มีการทับซ้อนของเสียงครับ ถ้าเกิดเราใช้เปิดสองตัวเสียงมันจะสะท้อน มันจะซ้อนกันนะครับ ระหว่างที่สอนนี้ถ้าเกิดผมสอนด้วยรูปแบบวิธีการแบบเปิดหรือ Open Approach ที่สพปเขตหนึ่งกำลังเอามาใช้กับทุกๆโรงเรียนนะครับ ซึ่งกิจกรรมของเขาจะไม่ได้อยู่เพียงแค่โต๊ะของครู เราก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับ กล้องเปลี่ยนตำแหน่งของกล้องได้ นี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของกล้องมาสอนในรูปแบบอื่น สอนแบบยืนสอน หรือจะสอนแบบนั่งสอน หรือทำกิจกรรมกลุ่ม เราก็สามารถเคลื่อนตัวนี้ เพื่อไปดูแนวคิดของนักเรียนได้ แต่ถ้าคุณเชื่อมผ่านสาย ยู เอส บี ก็ปรับเป็น Wi-Fi ครับ ปรับเปลี่ยนเป็น Wi-Fi เหมือนเดิม พอทำหลายๆครั้งมันจะเกิดการชินครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราไปทำกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม เราก็สามารถเคลื่อนที่กล้องตัวนี้ครับ ไปดูกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราต้องการอัดวิดีโอกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนเขาทำอะไรกันอยู่ ก็สามารถเคลื่อนที่มาดูได้ครับ ช่วงนี้มันก็จะอัดไปเรื่อยๆครับ อัดวิดีโอไปเรื่อยๆ สะดวกสบายสำหรับคุณครูมากเลยครับ จากเดิมที่เวลาเราจะสอนหรือเวลาเราจะพานักเรียนทำกิจกรรม จะต้องมีครูถึงสองคน คราวนี้เหลือคนเดียวครับ ทำเองทุกอย่าง สามารถอัดวิดีโอตัวเองในขณะสอน จากเดิมที่ต้องลากสายจากโน้ตบุ๊กเพื่อมาต่อ เอช ดี Cam ไม่ต้องแล้วครับ สามารถใช้แบบนี้แล้วก็พูดไปด้วย ทั้งเสียง ทั้งโทรศัพท์ ทั้งรูปภาพเข้าไปหมดครับ ครับ หลังจากเราอัดวิดีโอเสร็จนะครับ สมมุติกดกริ่งกริ๊งหมดเวลา ก็กด stop recording ครับ